สวัสดีครับ ผม Bon Thaistyle นะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมแบบว่า กลับมาใช้กล้องฟิล์มนะครับ กลับมาซื้อพวกฟิล์มพวกอะไร เอามาไว้ถ่ายรูปกับเพื่อนนะครับผมและเนี้ยผมซื้อมาเยอะแล้วก็มันเป็นฟิล์มที่บางตัวเนี่ยมันราคาแบบสูงมากครับ เช่นตัวนี้คือ เขาไม่ส่งมาที่ประเทศไทยแล้วนะครับ ก็จะผลิตแล้วก็ใช้แค่ในญี่ปุ่นนะครับ ผมได้มา2ม้วนนะครับ ก็เลยไปดู review ว่าจะเก็บฟิล์มยังไง วันนี้ผมจะมา review ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เนี่ยฟิล์มพวกเนี้ยที่เราซื้อมาเนี่ย เราจะเก็บรักษามันยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับ หาถุงซิปอย่างนี้นะครับไว้นะครับ แล้วก็ เราก็ใส่ลงไปในถุงซิปอย่างนี้ได้เลยนะครับ ปึ๊บนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ใส่นี่นะครับ เม็ดกันชื้นไปสักหน่อย แล้วก็ปิดฝาครับ แล้วก็ พับนะครับ ไล่อากาศไล่ลมให้หมดนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาครับ ง่ายๆครับ แค่นี้ แล้วก็นำไปแช่ในตู้เย็นนะครับ ในช่องผักนะครับ อย่าแช่ในช่องฟรีซนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเอามาใช้เนี่ย ถ้าเช้าเราคิดว่าเราจะเอามาใช้ถ่ายภาพนะครับ แนะนำให้เอาออกมาตั้งแต่ตอนคืนนะครับ เอามาตั้งไว้ก่อน กันเพื่อที่ว่า มันจะได้ไม่มีพวกไอน้ำมาเกาะนะครับผม นะครับ วิธีเก็บฟิล์ม ครับ ซีลให้ดีครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับผม ขอบคุณครับ